สวัสดีครับเพื่อนเพี่น้องนะครับชาวไร่ชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับที่รักและเคารพทุกๆท่านนะฮะวันนี้เราก็มีมิซูนะครับ MT23 นะครับตัวนี้จะเป็น4 w h e e l นะครับเครื่องยนต์4สูบพรุ่งไรพาว power นะฮะเครื่องยนต์ดิเรกนะครับพร้อมหลังคาเดิมมาจากญี่ปุ่นนะครับยางก็ดี4เส้นเลยนะครับสวยๆเลยนะฮะเอาใช้งานนะครับอดลงเปิดฝาโปรงดิ นะครับตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบก็สวยแห้งๆเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเครื่องยนต์ไดรเล็กสวยๆเลยมิสูบนะครับเป็นเลยสภาพพร้อมใช้นะครับสภาพพร้อมใช้ยางดีสี่เส้นนะครับคันนี้ใช้งานมาแล้ว1,168ชั่วโมงนะครับ ห้องโดยสารกว้างนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับระบบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตอนนี้ก็ช่วงท้ายก็เฟืองท้ายใหญ่ดีนะครับแขนก็ใหญ่นะครับสนใจก็เข้ามาอกชมได้ครับหรือว่ามาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวให้ดูนะครับเอาเลย สาหรับร้านเราก็จะมีแต่รถเก่าญี่ปุ่นนะครับรถเอาญี่ปุ่นนําเข้าแท้ทุกคันนะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับไปเลยตัวน,นี้ก็วิ่งเร็วดีนะครับวิ่งเร็วนะฮะเครื่องยนต์สี่สูบยี่สบสามแรงนะครับเครื่องยนต์ไดเร็กนะฮะใสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ เบรกอยู่ดีนะครับเบรกหัวทิ่มเลยนะฮะอ่านี่นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ,เ,รบเอ่๋ยวดูระบบว,วิดีโอเอ้วิดีโอทำงานได้ปกติครับฮัลลิกอ่านะครับอา่อาฮลิต้องมีน้ำหนักกดลงนะครับอ่าปรับเอียงซ้ายเอียงขวา ครับทุกอย่างใช้งานได้ปกติสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับโอเคครับระบบหน้าปัดเดินไม้สวยๆนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับสมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้จะเป็น m อ23นะครับ23แรง4วิลนะครับเครื่องยนต์4สูบนะฮะอันนี้เปิดราคาไว่ที่1 4 0 0 0 0บาทนะครับ140,000บาทตัวเปล่านะครับท่านไดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้เลยนะฮะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับเบอร์โทร0861026521นะครับเบอร์ไลน์ก็093085104นะครับใสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับราคาที่140,000บาทนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับรอเก็บเลยมีเลือกหลายรุ่นหลายราคาครับที่ร้านเรานะฮะ